พี่แขกครับ
ก็ในการซ้อมของไฟล่าชายหล้าไฟนี้ก็ถือว่าซ้อมนานมาก ประมาณเดือนกว่าเดือนกว่าได้นะกลับมาเนี่ย ก็การซ้อม ก็มีมาตรฐานชายหล้าก็เหมือนตะวันฉายอะซ้อมไม่ต้องไม่ต้องพูดกันมาก ถึงเวลาก็ก็รู้หน้าที่ในการซ้อมเช้าก็ตื่นวิ่งทำทุกอย่าง ที่ผมวาง วางเป้าหมายไว้ครับ
เราเคยชนะเขามาหนึ่งครั้ง
ครับ
พี่พี่แขกคิดว่ารณชัยเนี่ยเขามีจุดแข็งตรงไหนบ้าง
ก็ก็แข้งซ้ายระหว่างซ้ายกับซ้ายอยู่ที่ว่าจังหวะใครที่ที่จะที่จะเข้าเข้ามากกว่านะอันนี้ก็อยู่ที่เกมมันการชกเพราะเราก็ได้ทวนการชกไว้แล้วนะ
แล้วเรื่องความเร็วอะครับพี่คิดว่ามวยเราเป็นรองรณชัยไหม
เป็นเป็นรองนะเพราะรณชัยเขาเขาได้เคลื่อนไหวแล้วไฟหนึ่งไง
ครับ
ของเราไม่ได้เคลื่อนไหวไฟหนึ่งก็อันนี้มันมันก็อาจจะมีผลแต่ของเรานี่คือหนักจริง
อืมพิกัดร้อยยี่สิบห้าถือว่าโอเคไหมพี่
ครับ เขาก็ลดประมาณสี่โลกว่านะ ตอนน้ำหนักนี้ก็โอเคเพราะถ้าเราต่ำกว่านี้เราเราจะชกไม่ได้
แล้วเรื่องอัดฉีดนะครับพี่แขกครับไฟล์นี้มีขั้นขั้นต้นเท่าไหร่
ก็เบื้องต้นก็ให้ห้าหมื่นแล้ว ครับ
ครับ
ทุกคนที่ชกในในค่ายเนี่ย ผมก็จะให้ประมาณห้าหมื่นสามหมื่นห้าหมื่นแล้วแต่ถ้าชกถูกใจผมผมก็ให้หมดเลย
แล้วช่วงนี้เนี่ยดวงค่ายดีมากเลยถือเคล็ดอะไรหรือเปล่าพี่
มันก็อยู่ที่ว่าเราสนใจในในในสิ่งที่ที่เราวางไว้เหมือนก็เหมือนเราเราทำอะไรก็ต้องผมก็พยายามพูดนักมวยว่าให้มีความตั้งใจให้มีจุดมุ่งหมายทำอะไรก็ทำให้จริงจังแล้วมันก็จะประสบความสำเร็จแล้วในช่วงเนี้ยเป็นช่วงที่ว่าเราต้องตั้งใจให้มากกว่าทุกครั้งเพราะว่าเราก็ไม่รู้ว่าเราจะจะลำบากอีกหรือเปล่าใช่ไหมช่วงนี้ก็ถ้ามีเงินเก็บต้องรีบเก็บรีบสร้างเพราะว่า ตอนนี้มันสำคัญมากเพราะรายการแต่ละไฟเนี่ยมันมันค่อนข้างจะหายากเพราะว่า เราอยากให้นักมวยมีมีเก็บเยอะ
ครับอ่าบอกแฟนๆที่ติดตาม พี เค หน่อยครับพี่
ก็ฝากแฟนคลับพีเคนะครับผมก็และนักมวยในค่ายและเทรนเนอร์ทุกทุกคนเนี่ยก็พยายามทำให้เต็มที่ในการชกอ่ะเพราะว่าผมดูแลอย่างดีในเรื่องของการบำรุง ในการซ้อมเนี่ยทุกทุกอย่างดีหมดครับ
ครับผมโอเคครับขอบคุณครับพี่แขกครับ